สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับผลไม้หน้าตาดีที่มีชื่อเป็นมงคลกันครับ เซียนท้อ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ปลูกได้ดีในพื้นที่เขตร้อนอย่างบ้านเรา นี่ครับต้นเซียนท้อที่ผมปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน ต้นนี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่ผลค่อนข้างเล็กนะครับ ผมปลูกโดยการเพาะเมล็ด ตอนนี้อายุประมาณ สี่ ปีแล้ว เขาเริ่มออกดอกและติดผลเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นก็อายุอยู่ที่ สาม ปี เซียนท้อมีชื่อเรียกไปตามท้องถิ่นต่างๆได้อีกมากมายเลย อย่างเช่น ม่อนไข่ ลูกท้อ ท้อไข่ ท้อเขมร ทิซ่า ท้อเทวดา ละมุดสวรรค์ ละมุดเขมร และละมุดอินเดียเป็นต้น พืชเซียนท้อนี้สันนิษฐานว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากเม็กซิโกตอนใต้ ทีนี้เรามาดูลักษณะทั่วไปของเขากันเลยดีกว่า เขาจัดเป็นผลไม้ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับละมุด เป็นไม้ยืนต้นที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่มแจ้ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ลำต้นเขาจะมีความสูงอยู่ที่ ห้าถึงแปด เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนติเมตร ลำต้นค่อนข้างตรงและแตกกิ่งสาขาที่ระยะประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร เปลือกของลำต้นมีผิวที่เรียบเป็นสีน้ำตาลปนเทา กิ่งอ่อนเป็นสีน้ำตาล ตรงในลำต้นมียางสีขาวๆ เซียนท้อของผมต้นนี้ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน ผมจึงควบคุมความสูงเขาไว้ไม่ให้เกิน สามถึงสี่ เมตร โดยผมใช้วิธีการตัดยอดตั้งแต่เขามีความสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ดังนั้นเขาจึงแตกกิ่งก้านสาขาในระดับที่ต่ำกว่าปกติ ใบของเขามีลักษณะเงาสวย เป็นใบเดี่ยวรูปหอกกว้างประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบแปดถึงสามสิบแปด เซนติเมตร ในส่วนของดอก ดอกของเซียนท้อจะออกแซมอยู่ทุกช่อใบ ดอกมีสีครีมและมีกลีบดอกอยู่ ห้าถึงหก กลีบ ดอกมีกลิ่นหอมหวานคล้ายละมุด ส่วนของผลนั้น ผลมีลักษณะเป็นกลมรูปรี ตรงปลายผลมีปลายแหลมหรือเป็นจะงอย ความกว้างของผลที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ เจ็ดจุดห้าถึงสิบสองจุดห้า เซนติเมตร ผลเมื่อสุกจะเป็นสีเหลืองอ่อน เปลือกผลบาง เนื้อในผลเป็นสีเหลืองสด เนื้อมีลักษณะเหนียว เนื้อเนียนเหมือนฟักทอง ผลของเซียนท้อมีรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มาก รสมันอมหวาน กลิ่นหอม ผลของเซียนท้อมีคุณค่าทางอาหารที่สูงมาก สารอาหารตัวที่โดดเด่นกว่าผลไม้ชนิดอื่นได้แก่ ไนอาซีนหรือวิตามิน บี สาม ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและประสาท พร้อมกับเสริมสร้างความจำให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนั้นก็จะมีเบต้าแคโรทีนที่บำรุงสุขภาพตาให้แข็งแรง และชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวได้ อีกตัวหนึ่งที่โดดเด่นก็คือวิตามินซีที่ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง กินเพื่อช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันได้ด้วย ส่วนของเมล็ดนั้น ภายในผลมีเมล็ดขนาดใหญ่ และมีลักษณะเป็นรูปรีสีดำ ทีนี้เรามาพูดถึงการปลูกและการดูแลกันบ้างนะครับ เซียนท้อเป็นพืชที่ปลูกไม่ยาก เขาจะเจริญเติบโตได้ไวมาก สภาพดิน เขาจะเจริญเติบโตได้ในพื้นที่ที่มีดินร่วนๆและระบายน้ำได้ดี ส่วนเรื่องของน้ำและความชื้นนั้น เขาไม่ต้องการน้ำมาก ไม่ชอบน้ำท่วมขัง แต่หากปลูกอยู่ใกล้บ่อน้ำหรือสระน้ำก็จะเจริญเติบโตได้ดี ในเรื่องของแสง แสงแดดมีผลกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ชนิดนี้มากๆ จึงเหมาะสมที่จะปลูกไว้กลางแจ้ง เพื่อให้ได้รับแสงได้อย่างเต็มที่ การเจริญเติบโตของเขานั้นสามารถให้ผลผลิตได้ในปีที่สาม ซึ่งเมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆ ก็นับว่าโตเร็วมาก ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตกันบ้างดีกว่า เมื่อผลสุกเต็มที่จะมีสีเหลืองอ่อน ให้ใช้กรรไกรตัดขั้ว แล้วต้องระวังอย่าทำหล่นนะครับ เพราะอาจทำให้ผลเสียหายได้ จากนั้นเราจึงนำมาพักบ่มไว้ มาพูดถึงเรื่องการขยายพันธุ์กันบ้างดีกว่า ปกติแล้วจะใช้การขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเป็นหลัก แต่ก็สามารถใช้การตอนกิ่งหรือเสียบยอดได้เช่นกัน ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องความยากง่ายในการปลูกแล้ว พบว่าเซียนท้อเป็นพืชที่ปลูกและดูแลง่ายมาก ข้อดีของเซียนท้อคือปลูกง่าย ไม่ต้องการน้ำมาก ไม่ค่อยมีหนอนและแมลงรบกวน ไม่ต้องห่อผลและฉีดยาฆ่าแมลง เขาสามารถเจริญเติบโตและให้ผลผลิตได้ไวกว่าผลไม้ยืนต้นชนิดอื่นๆ และจะออกดอกออกผลมาให้เรากินได้อยู่ตลอดทั้งปีครับ ในเรื่องข้อด้อยของเซียนท้อนั้น เนื้อผลสุกมีรสชาติเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน จึงมีบางคนที่ชอบ และบางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นและรสชาติแบบนี้ หากเพื่อนๆเน้นปลูกไว้เพื่อทานผลโดยเฉพาะ ผมขอแนะนำว่าควรหามาชิมก่อนจะดีกว่า แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็สามารถปลูกไว้เป็นไม้ประดับ เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้บ้านได้เป็นอย่างดี เป็นอย่างไรบ้างครับกับเซียนท้อ หากเพื่อนๆชอบก็ลองหามาปลูกไว้เป็นผลไม้เพื่อรับประทาน หรือหามาปลูกเป็นไม้ประดับหรือไว้ตกแต่งสวนกันดูนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมขออนุญาตลาไปกันตรงนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ